ครับ ครัวไฟไหม้จัดให้อีกแล้วครับ ครับวันนี้ก็เมนูพิเศษอีกแล้วนะครับ นี่ ทอดกระเทียมทอดกระเทียมเครื่องในทอดกระเทียม กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะครับนี่ ปรุงครับ อายิโนโมโตะดีจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติใส่เข้าไปครับ รสดีครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เกลือครับโรยครับนี่ให้ทอดแห้งๆกับแป้งกรอบ ใส่เข้าไปครับนี่ เครื่องในทอดนี่ต้องใส่แป้งนะครับ สุดท้ายครับนี่ พริกแกงพะแนงใส่เข้าไป โอเค ครับก็นี่เราก็ปรุงรสเสร็จแล้วนะครับนี่ มาลงทอดกระทะทอดกันเลยครับลงไปเลย ยอดเลยครับนี่อร่อยมากมาก นี่ก็เราทอดมานะครับนี่เห็นไหมครับนี่โอ้โหเหลืองหอมกรอบอร่อยครับต่อไป signature ของเรานะครับใบขนุนทอดกรอบนะครับ ต้องผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผู้ช่วย
นับจากนี้ไปอีกหมื่นปี
ช่วย โอ้
พวกเจ้าจะจดจำชื่อข้าได้ขึ้นใจ
ยอดเลยครับผมขอบคุณมากครับผู้ช่วยครับผม
ใครวะ
สั่งได้นะครับใบขนุนทอดกรอบ by ครัวไฟไหม้ร้อยครับ ครัวไฟไหม้จัดให้อีกแล้วครับขอบคุณครับ
Okay. Yeah.